กราบสวัสดีจ้าพ่อแม่พี่น้องป้องปายสู่ผู้สุคน ทางฝั่งไทยฝั่งลาวทางยุโรปและทั่วโลกมื้อนี้คุณแม่แมรี่สาวอีสานกินแซ่บสิมาชวนพี่ชวนน้องกิน ส้มตำปูปลาร้าใส่ข้าวโพดใส่สะตอแซ่บๆคือเก่าแหละจ้าพี่น้องจ้าจังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้แม่แมรี่ด้วยจ้าเด้อผิดพลาดประการใดพูดไม่สุภาพแต่งตัวไม่สุภาพเสียงรอบข้างรบกวนก็กราบขอโทษขออภัยด้วยนะคะจ้ะแล้วก็มื้อนี้ก็มีไก่ย่างอบน้ำผึ้งไก่อบน้ำผึ้งสมุนไพรด้วยนะคะมากินกับส้มตำเด้อพี่น้องเด้อผักสดๆกรอบๆมาเป็นกะละมังคือเก่าละจ้ะ <laughs> จังใดก็ฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันได้ด้วยจ้ะเด้อรักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ Good morning, good afternoon, good evening, my dear friend, everyone, everywhere. Today, Mary eat spicy papaya salad, corn, and pakia, and honey roast chicken. So yummy, yummy. Wanna join with me, my dear friend? Thank you for watching my video. Thank you for your comments. Thank you for your support me. Have a nice day. Have a great day. Have a wonderful day. Thank you so much. Love you all, my dear friend. ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยอีกครั้งด้วยค่ะเด้อก่อนกินแม่ก็ขออาราธนาพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลกดลบันดาลให้เพื่อนๆทุกๆท่านพร้อมครอบครัวมีแต่ความสุขความเจริญสุขภาพแข็งแรงร่ำร่ำรวยๆเจริญในหน้าที่การงานยิ่งยิ่งขึ้นไปปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งมวลปลอดภัยจากโรคโควิด -19 รวยๆเฮงๆเด้อพี่น้องเด้ออย่าเจ็บอย่าจนเด้อจ้าเด้อรักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะขอบคุณมากค่ะเว้าหลายนะแม่ใหญ่เนี่ย <laughs> กินนิดเดียวแต่เว้าหลายๆขออนุญาตใส่ซ้อนด้วยจ้ะมื้อนี้ข้าวโพดอ่อนจ้ะตำข้าวโพดอ่อนใส่ส้มตำคือเก่า <laughs> มันยังแซ่บอยู่ <laughs> กินอันเก่านี่แหละวันนี้ใส่สตอด้วยมื้อนี้ตำใส่สตอนะไม่ดีใหญ่นะครับผักสดๆไก่อบน้ำผึ้งหอมหอม ไก่อบน้ำผึ้ง หอมๆเลยจ้ะพี่น้องจ้า <coughs> คือเฮ็ดมาหลายเถอะจ้ะ เฮ็ดมาเพื่อพี่เพื่อน้อง <laughs> ใครเข้ามาดูก็เอาไปกินเลย <laughs> มาเลยจ้ะเด้อ ชวนสุกคนอยู่เด้อ <laughs> ตำปูปลาร้า ใส่สะตอ ใส่ข้าวโพดอ่อน หอมสะตอ ผู้ใดเป็นคนใต้เพิ่นมักกินหลาย <laughs> หอม แม่คนอีสานแต่ว่าชอบอาหารลาวอาหารไทย อาหารใต้กินได้ทุกอย่าง แต่ว่าชอบส้มตำปูปลาร้าเนี่ย <laughs> ไก่ย่างส้มตำแซ่บหลาย เป็นจั่งใดน้อพี่น้องทางประเทศไทย <coughs> เศรษฐกิจดีขึ้นไปจักหน่อยไปจ้ะ <laughs> สู้ๆเด้ออย่าถอยอย่าถอย <laughs> มื้อนี้ทรงผมงามบ่ <laughs> ชุดสวยไหม <laughs> แม่ใหญ่นี่ <laughs> อยู่ผู้เดียวบายหย่อง <laughs> กว่าสิได้แต่ละคลิปนะพี่น้องนะ <laughs> บางเทื่อกินหมดจนอิ่มแล้วก็ลืมเรคคอร์ดอ้าวหยัง กินมาอีกแล้ว <laughs> หอมมาก <laughs> ตำข้าวโพดอ่อน <laughs> ตำปูปลาร้าข้าวโพดอ่อน กินได้ซุมื้อส้มตำ ไก่ย่าง ไก่ย่าง ไก่อบน้ำผึ้ง <laughs> หมดไปหนึ่งชิ้นใหญ่ <laughs> <laughs> อิ่ม <laughs> กี่นาทีแล้วพี่น้องจ๋า <coughs> ย่านมันโดน <laughs> จั่งใดก็กราบขอบพระคุณอย่างสูงเด้อจ้าเด้อ ที่เสียสละเวลาอันมีค่าของเพื่อนๆทุกท่าน เข้ามาส่องมาแยงช่อง YouTube มือสมัครเล่นของแม่แมรี่เด้อจ้าเด้อ รักน้อยๆแต่รักนานๆนะคะ จั่งใดก็ขออาราธนาพรอีกครั้งนะคะ ขออาราธนาพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั่วสากลโลก ดลบันดาลให้เพื่อนๆทุกๆท่านพร้อมครอบครัว มีแต่ความสุขความเจริญ สุขภาพแข็งแรง ร่ำๆรวยๆ เจริญในหน้าที่การงานยิ่งๆขึ้นไป ปลอดภัยจากโรคโควิด-19 ปลอดภัยจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งมวล รวยๆเฮงๆเด้อพี่น้องเด้อ อย่าเจ็บอย่าจนนะจ๊ะ Thank you everybody. Thank you my dear friend. Thank you for watching my video. Thank you for your comments. Thank you for your support me. Have a nice day. Have a great day. Have a wonderful day. Love you all my dear friend. Thank you so much. ผิดพลาดประการใดกราบขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ แต่งตัวไม่สุภาพ พูดไม่สุภาพ กินไม่สุภาพ มีเสียงรอบข้างรบกวน เฮ็ดคลิปบ่ดี <laughs> ก็กราบขอโทษขออภัยด้วยจ้าเด้อ เจอกันคลิปหน้าค่ะ รักนะคะทุกคน สวัสดีค่ะ